สวัสดีครับผม Sunny ครับเล่นวันนี้มากับ lead แชงฮะ text lead นะคะคือเมื่อฝั่งตรงข้ามประกาศโจมตีสามารถลบ power 1,000ได้หนึ่งตัวครับจะเป็น leader หรือ character ก็ได้ครับ
ครับพี่อานนท์นะครับวันนี้มา lead ใหม่ครับริมนะครับผม ริม
สวยงามโห
เทค lead นะครับก็บอกว่า character ที่ลงสนามจะเป็นแบบ rest ทุกใบนะครับผมแล้วก็ turn ละ1ครั้งนะครับผม rest 3จะเพิ่มด้ง deck ในสภาพ rest 1ใบครับผมแล้วก็จากนั้นจะลงโอดัสซี่ cost 5หรือต่ำกว่า1ใบครับ
เริ่มชิป เล่นเลยครับ
เล่นเลยครับ โอเค
เริ่มเลยนะครับอย่างหนึ่งโล่งครับพี่ผ่านเลยครับ
ครับ ชัวร์หนึ่ง
ชิป
ลงสองแล้วผ่านเลยครับ
สามโล่งครับโจทย์หนึ่ง ผม5,000 leader ครับพี่
5 ลี
5 lead เท่านั้น
ลบหนึ่ง
โอเคครับ จ่ายสามครับลง โซโลลัสครับแล้วก็5,000 leader อีกทีครับ
5,000 leader อีกทีหนึ่ง ครับเข้าครับ
ผ่านครับ
ชัวร์หนึ่ง
ไม่ได้เห็นกันวันนี้ ผมไม่เคยดูเลยพี่ โอดิซี่
โอ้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 6ครับโซโลครับ
6,000โซโล กดความสามารถ leader ครับลบพลัง power 1,000 แล้วก็ให้การ์ด 1,000 ครับ
กดเทคครับเลส3ครับผมเพิ่มด้งจากด้งเด็ก1ใบครับ
ได้ครับ
จากนั้นลงสนาม ในสภาพเลสครับ
โอ้
เมื่อหลบเปิด5หาโอดัสซี่
เปิดห้า น้องลิน มันพอดีเป๊ะเลยฮะ เคาน์เตอร์
แล้วก็จบ turn ครับเทคริมบอกว่าถ้ามี character rest อยู่3ใบครับจะ active
ตัวเอง
ครับผมอันนี้มีใบเดียว
โอเคครับ
ครับหาเลย
เข้า turn ครับ ห้าโด้งครับจนหนึ่ง5,000ลินครับพี่
ตัวนี้ครับ
โอเคครับ 5,000ดินอีกทีหนึ่งครับ จากนั้นใส่5ครับพี่
ครับ
ลงลูฟี่ครับ ลูฟี่ลัสครับ จากนั้น 6,000ดินอีกทีครับ
ครับเป็น
จากนั้นผ่านเลยครับ
ครับ
4 ใบ น้องลิ้น
จัวหนึ่ง แล้วก็ลงสอง
ใช่ลงใหม่
แล้วลงเป็น พ่อใหญ่คนไหน
เก่าแรง
นี่ทำเลยได้
แรง
ที่เป็นปลา
ชาย
ลากหมาเปล่า
แรงเกิน
ได้เหรอเปิดลากนะ
เดี๋ยวเราลากตัวใหญ่ๆ เดียว
โอ้โห7,000 6,000
อยู่ข้างหน้าผมก็ได้แต่นี่ไม่ได้
6,000โซโล่
6,000โซโล
หกดก
กดความสามารถดีเดย์ครับพี่ลบ1,100แล้วก็การ1,000ครับ
อืม
ใจร้ายจัง ผมครับ
ครับ
เออ ม็อกส
ตอนนี้ต้องติดสองลงเนาะข้ามบล็อก
ใช่ใช่เลย
สาม
อ่า
ลูฟี่ครับไป
8,000เลย
สองใบเลย
สามลง เก้าครับ
โอเคครับ กดเทคริมครับเลสสามนะครับเพิ่มด้งจากด้งเด็ก
แปดลงแล้ว
จากนั้นลงคอส5โอดัสซี่หนึ่งใบครับผมแล้วก็ผ่านครับโดฟามิโกบอกว่าถ้ามี character rest อยู่2ใบเมื่อจบ turn จะ active ครับ
อ่า
โอเคครับ
บอกคือ ชิป โอเค
เขากาดเต็มที่เลย เขากาด
ใช่เลย
ไลท์เกิน
โอเค
ไม่ลดเลย
อืม
ใช่
มีเจ็ดยง
ถ้าเป็นวิชชี่บอกว่าลงมาได้เลย
ใจ7ครับพี่ใช่
คาบาจิบอกว่าให้ตายจากการ
โลกใบนี้ฮะวันนี้บอกเมื่อลงสนามสามารถเคเอา character 6,000หรือต่ำกว่าของฝั่งตรงข้ามมาวางใน deck ได้
ไปวางเฉยๆเนาะ
ใช่แล้วพี่ งั้น 5,000 ดินครับพี่
โอ้ยอย่าเลยใจผม
5,000 5 6 7
ได้ด้วย อ๋อต้องตีมาแล้วมันถึงจะได้ทองใช่ไหม
โอเคครับ
แล้วก็ 5,000 leader ครับ
ครับ อืม ครับขึ้นมา
6,000 leader ครับพี่
6,000รับเลย ครับ
ผ่านเลยครับพี่ใบ
โอเค
มือเลยใบเดียว
อืม
ตัว ไม่ทำไงอ่ะ
สองไปโอเค
อืมติดโล่งแล้ว
แบบหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่
อืม
ถ้าบิดเล่นได้แบบ
ยากเลย
เฮ้ย
อืม
ไอเทคเหรอ ต้องมือหนึ่งใบ แล้วลง แล้วก็ลาก ตอนนี้บอกว่าต้องตี
อ่ะ
หรือว่า
เข้า
อ๋อต้องตีใช่ไหม ผมต้องตีอะไร
อืม ยากจัง
แล้วก็ผม
นี่ลงใหม่นี่ลงใหม่ เจ็ด
ห้า
ใจหนึ่งครับรับตังค์ครับ
อะไรหงาย
ห้าก็ไม่ได้ อ่ะ
5,000
อะไรหงายหมดเลย
โอ้โห
จบเลยจบเลย
จั่ว
5,000ตีไม่ได้ครับพี่
อ่าตีไม่ได้เลย
สวัสดีครับ
ครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
เอา
เอาขนาดนั้นเลย
รับครับ
อืม
ถ้าไลฟ์เกินสองจะไม่
7,000 leader ครับพี่
เปิดทางเลเตอร์
คือถ้ามันตอนที่มันแตกอะไรเราต้อง
โรเจอร์ก็บอกเลย ครับ
ไป
โอเค
ใช่
ใจสามครับพี่โซโล่
อืม
แก๊งลูฟี่ชัดๆเลยพี่
จ่ายสาม
9,000 leader ครับ
ครับครับ
สามใบ
อืม
ผ่านเลยครับพี่
โอ้ได้ จั่วหนึ่ง ล็อกเกอร์
อ๋อ
อะไร เฮ้ย อ้าวตาย ตายครับ สู้กับ
อ่ะขอฟี่ก่อนครับ
ลูฟี่
ตัวเวทผมไม่ลงเลย
อืม ตายเลยครับ ไม่ไหว
ไปแล้วหนึ่ง
9นี่เขาคงมาเก็บใต้กองแล้ว
ไม่ทัน เช็คแรกเลยครับ
สามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
01
อ๋อแต่ว่าไม่ทำก็ได้ ผมไม่ทำ
แล้วแต่ ของตัวเองเปล่า ข้อสอง
เหลือใบหนึ่งใช่
ใบเดียวครับพี่ ใบเดียวเท่านั้น
อ๋อจะไปด้วย
กดเทคครับไล่สาม
ว่าเสีย
ส่งโอดซี่ส่งไว้ใบหนึ่ง
ตัวฟ้า
น่าจะรอด
อ๋อเปลี่ยนมือ
แล้วก็
บ้านครับ
ไล่สามครับ
ได้ครับ
ลงเป็น อันนี้ครับ
อีเวนต์
อันนี้บอกว่าถ้ามี character rest อยู่2ใบจะ KO cost 4ได้หนึ่งใบ หนึ่งใบครับ
ได้ครับ
มันไม่ได้น่าจะไม่ได้ระบุว่าโอเดซี่
ใช่ไหมมันนับถ้าบอกว่า character ของฝั่งเราใช่ไหม
ใช่ ใบเดียว ต้องเป็นตัวลัสนะ <laughs> จะตาย
ไม่มี
ถ้าเป็นตัวลัสกาดไม่ได้แน่นอน
ใบเดียว
อ่ะโซโล
เทคนิคนะพี่ลบโยนมากันได้ สองกันเลสล็อกบวก 4,000นะมันบอกถ้ามีฝั่งตรงข้ามมีตัว 4,000 ต่ำกว่าจะ KO หนึ่งตัวแต่นี่มี
อ๋อ
ได้แค่ 4,000
โอเคผ่านเลยครับ อันนี้สั่ง active
ได้ครับ ชึบ10ดก ตัวหนึ่งเลยชึบ
โรเจอร์จะมาไหม
7,000 leader ครับ
เจอร์ลีเดอร์
เออ
อันนี้ตัวน้อยหนึ่งเนาะ
ครับ
6,000แล้วก็ไล่หนึ่งครับ
อีเวนต์
อีเวนต์บวก 2,000 แล้วก็ถ้ามีโอดัสซี่นอนอยู่2ใบ จะ active 2ใบ แต่นี่มีใบเดียว
โอเค
ครับ ใช่ป่ะน่าจะใช่ป่ะ
5,000 leader ครับ
5,000
5,000 10,000 leader ครับ
ปวดครับ
โอเคหมดครับ
โอเคครับ มากครับ
ครับ กินไรเขาไม่ได้เลย
ไปในโซโล
เขารัชอย่างเดียว
ใส่อะไร แล้วมีอันนี้มันไม่ครบเลยใส่ไม่ได้แท้
อันนี้ขอดูก่อนไม่แน่ใจว่ามัน ลุกได้ไหม
ๆโอ้แชงอยู่ในนี้หมด
We ain't getting posterized. We out here making posters and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff.